ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ซอยลูกเสือสองค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ โมไปเจอร้านนี้มาค่ะ ทุกคนเป็นร้านลึกลับนะคะ อยู่ในซอยซอกหลืบเลยค่ะ ทุกคนเป็นร้านข้าวมันไก่นะคะ น่าสนใจมากๆเลยก็เมนูของเขาน่ากินมากๆเลยนะคะ โมจะพาไปร้านนี้ค่ะ ร้านอาจงข้าวมันไก่ค่ะ ในซอยหลืบเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เนี่ยข้างหลังเนี่ยค่ะไป นี่ค่ะอยู่หลังโรงเรียนชายนะคะ ถนนดาวดึงส์ค่ะ ทุกคนใกล้ๆโรงเรียนชายเลยนี่ค่ะ เนี่ยในซอยเนี่ยในซอกหลืบนะคะ คือถ้าสมมุติว่าไม่ไม่สังเกตจริงๆ คือไม่เห็นร้านนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มีแกร็บฟู้ดมีอะไรนะคะ ตอนนี้ มีบริการแกร็บฟู้ดค่ะอ่าไป เจอแล้วค่ะ ร้านนี้ แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ขายข้าวอะไรบ้างอะจ๊ะ
มีข้าวมันไก่ทอด มีข้าวมันไก่ต้มค่ะ แล้วก็จะมีไก่อบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ เห็นว่ามีสองน้ำจิ้มเลยนั่นนั่น
ค่ะค่ะ ค่ะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ด ค่ะ กินกับอะไรคะแม่
อันนี้จะทานกับไก่ไก่อบค่ะ
ไก่อบนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ
โอ้โห น่าทานมากนี
เข้มข้น่ค่ะ
ข้าวคุณแม่แบบเป็นสีแบบ ออกเหลืองน้ำตาลนะคะ
ค่ะ
อ่า นี่ค่ะ นี่ แม่ได้สูตรมาจากไหนอะคะแม่
อันนี้ ไม่มี <laughs> อันนี้
สูตรคิดค้นเหรอคะแม่อ๋อ
ทำเอง คิดค้นเองค่ะ ทุกอย่างคิดค้นเองค่ะ
เห็นว่าเริ่มต้นจากการขายออนไลน์ใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดมากๆเลย แล้วก็เนี่ย อ่าเพิ่งเริ่มมีหน้าร้านเนาะประมาณสามวันค่ะแต่ก่อนหน้านี้
ค่ะ สามวันค่ะ
เขาขายออนไลน์มาก่อนนะคะ อืม ชอบข้าวสีข้าวอ่ะ น่าจะอร่อยอ่ะ กินเปล่าๆต้องอร่อยแน่เลยค่ะแม่ ชอบน่องสะโพกค่ะ อ่า ไก่กรอบหนึ่งค่ะ ไก่อบหนึ่ง
ไก่กรอบ
นี่ค่ะ
มันไม่กรอบแล้วต้องไปทอดซ้ำเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
อบ
งั้นเอาเป็นไก่ต้มสามเลยค่ะ
ค่ะ
ไก่อบ ถ้าไม่กรอบนี่ไม่ขายเลยใช่ไหมแม่ <laughs> นี่ถ้า
ใช่ลูกใช่ มันไม่กรอบ
ถ้าไม่กรอบคือทางร้านไม่ขายเลยนะคะ คือคัดคุณภาพมากเลย
อ๋อตั้งแต่
คุณแม่ชื่ออะไรนะจ๊ะ
ชื่อแม่แป๊ดลูก
แม่แป๊ดนะคะอืม
จ้า แม่ก็ยังไม่เก่งไงคือคือหัดหัดทำลูกยังไม่เก่ง
ค่ะ ค่ะค่อยๆไปค่ะแม่เนาะ
ใช่เรายังไม่ไม่เก่ง
อืม ค่ะ อ๋อ
คืออยู่บ้านลูกเขาก็ไม่รู้ว่าจะให้ทำอะไรไงลูก
ค่ะ อ่า ปกติคุณแม่ทำอะไรอะคะ
เมื่อก่อนนี้แม่ทำงานห้างลูก
อ่า นี่
แล้วก็บริษัทยุบก็เลยอยู่บ้านลูก
อ๋อ ค่ะ คุณลูกก็เลยเปิดร้านข้าวมันไก่ให้
ค่ะ
อ่า นี่
กี่โมง
ตั้งแต่หกโมงครับจนถึงห้าทุ่ม
อืม ร้านเปิดหกโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มนะคะ เปิดทุกวันเลย ตอนนี้ยังไม่มีวันหยุดนะจ๊ะแม่
ใช่ยังยังลูกชายไม่ให้หยุดเนี่ย
อืม ยังไม่มีวันหยุดนะคะ <laughs> คุณลูกชายบอกไม่ให้หยุดนะคะ
ชายไม่ให้หยุด
นี่สวยมากเลยทุกคน นี่ค่ะ อ่า มีบริการแกร็บฟู้ดด้วยนะ นี่เขามาแล้วค่ะ นี่ แกร็บฟู้ดมารอรับนะคะ อ่า
พี่นั่งรอกินน้ำก่อนได้
นี่ทางพ่อค้านี่บอกนั่งรอแล้วก็เสิร์ฟน้ำเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย บริการดีเยี่ยมเลย นะคะ นี่ช่วยกันทำนะคะ
แม่ได้ตักน้ำจิ้มใส่ถุง
นี่ค่ะ
ยังไม่ได้ตักอะไรเลยแม่ไม่เสร็จอะไรเลย
ถ้าร้านทำช้าอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่เขาแบบว่าเพิ่งเปิดเป็นหน้าร้านเนาะ ใครอยู่นครสวรรค์ก็มาอุดหนุนได้นะคะ ถ้าใครผ่านไปนครสวรรค์ผ่านมานครสวรรค์ก็ขอเชิญอุดหนุนได้เลยนะคะ ช่วยกันทางทำออเดอร์แก๊ปออเดอร์หน้าร้านนะคะ ทีแรกเปิดแต่แก๊ปเหรอคะ
เปิดแก๊สค่ะตอนนี้เปิดแก๊สอยู่
อ๋อค่ะ
อันอันนี้
อันนี้เอาให้หน้าร้านก่อนแม่ ไก่ไก่หมดเลย
ไก่ต้มหมดเลยใช่ไหม
ไก่ต้มหมดเลย
ไม่รู้เดี๋ยวเอามีด
ไก่ฉ่ำมาก
นี่ มีดต้มให้แม่เอามีดเอามีดไม่ใช่
อ่า อ่ะแม่หยิบไก่มาแล้วนะจ๊ะ
เอามีดต้มมาให้แม่หน่อย
คือน้ำจิ้มแบบ อื้อหือ น่าทานมาก แล้วคือเขาเปิดถึงห้าทุ่มอ่ะ ใครที่แบบว่าหิวตอนดึกๆนะ มาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าใช้บริการ GrabFood ได้เลยนะคะ
ไปไหน
อืม แตงกวาอะไรคุณแม่ก็หั่นนะคะ คือจัดสวยงามอ่ะ
เออ
เสียงแก๊ปฟู้ดดังเยอะนะคะ <laughs> น่าทานค่ะ อืม ค่ะ เสิร์ฟก่อนได้เลยนะคะ
บอกไอ้บอสไปเอาน้ำซุปก่อนดิลูก
ยก ยกมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ชื่อคุณแฮมนะคะ น่ารักมากๆ นี่ เสิร์ฟให้คุณแม่แล้ว น่ากินเนาะแม่เนาะ อืม
รอน้ำซุปสักครู่นะคะ
ค่ะ
หม้ออยู่เนี่ยลูก
รอพริกไทยด้วย
พริกไทยไม่ต้องใส่แล้วละแฮม ใส่ไว้ในนั้นแล้วลูก
อืม แล้ว แล้วถ่ายรูปลงเพจกันเองเลยเหรอคะ
ครับผม
โอ้สวยจังเลยอ่ะ มีฝีมือมากๆเลยค่ะ อ๋อ นี่ชอบภาพสีนี้มากๆ
ช่วยน้ำจิ้ม
ช่วยน้ำจิ้มสิ
นี่ถ้วยน้ำจิ้มน่ารักอ่ะ อ่า มาแล้ว
จานใช่ไหมคะ
ขออนุญาตดูนิดนึงได้ไหมคะ นี่ดูดิ ถ้วยน้ำจิ้มน้ำซุปนะคะ ขอบคุณค่ะ
จอดด้านนู้นเลยครับพี่
โอ้ยแกฟู้ดมาหลายคันเลยอ่ะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวโมจะให้ดูความน่ารักของเจ้าของร้านนะคะ คือนี่ค่ะ แกฟู้ดมาปุ๊บเขานี่ค่ะ นี่เขาเสิร์ฟน้ำทันทีเลยนะคะ นี่เก้าอี้นะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลย เป็นลูกชายนะคะ ชื่อ ชื่อบอสค่ะ นี่ โอ้ คือยกสะโพกเลยนะ อ่า
ไอ้ผมพี่คนเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
นี่ มีน้ำด้วย เออ นะคะไปอ่ะแล้วก็คุณแม่นะคะ ก็จะจัดจานค่ะ ก็มีแบบโรยผักชีค่ะ แล้วก็มีแตงกวานะคะ
นะ ซุปก็ได้ลูกก็ได้
อืม นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดชอบเลย
ไม่พอตักได้อีกนะคะ
ไม่พอตักได้อีกใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่พอตักได้
นี่ค่ะ
เพราะว่าคือตอนนี้ถ้วยเรายังไม่
อย่างว่ายังไม่ค่อยอยู่ตัว
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ สู้ๆค่ะ นี่ดูทางนี้โหลูกค้าเต็มเลย นี่ค่ะ
อันนี้อันนี้ข้าวมันข้าวมันไก่ต้มเหรอของแก๊ปอะ
ทุกคนขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ
แม่ถามบอสเลยค่ะถามบอส
อ่า
บอสอันเนี้ย
น้ำจิ้มน่ากินมาก สวยมากค่ะ
ลองปักแล้วมันขึ้นไปประเทศอื่น
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยเหรอคะ
ใช่ลูก
โอ้โห
เพราะว่า
ค่ะ
กดตำแหน่งปุ๊บ อ่ะไม่ขึ้น เพิ่มตำแหน่ง
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ร้านนี้เขามีจุดบริการน้ำดื่มให้ด้วยนะคะ ทานฟรีนะคะ
จานนึงเนาะ
เอาไก่กรอบคนเดียวค่ะลูก
ร้านมีจานดำไหมคะ
นี่จานจานขาวเลยจานขาว
ค่ะ เขารีบวิ่งไปเลยนะคะทุกคน นี่ นี่เขาบอกพี่กินน้ำก่อนนะคะ
การดี
บริการดีมาก นี่ค่ะ แอบดูนะคะ ขวัญใจพี่แก๊ปล่ะทีเนี้ย <laughs> มาแล้ว บอสคะทำไมต้องวิ่งรีบวิ่งเอาน้ำไปให้พี่แก๊ปฟู้ดเลยคะ
อ๋อเพราะว่าพี่แก๊ปเขาอ่ะเพราะว่าผมตัวเองอ่ะก็เคยวิ่งแก๊ปเพราะว่าผมเข้าใจความรู้สึกเขาว่าวิ่งอ่ะเหนื่อยแค่ไหน เรามันหิวน้ำเวลาขับขับไปเจอแดดร้อนๆอากาศอย่างนี้ด้วยครับก็เลย
อ๋อ อืม
เห็นใจเขาก็เลยให้เขาทุกคนเลยพี่ให้กินน้ำครับ
โอ้โหน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
นี่โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากข้าวมันไก่ก่อนค่ะ นี่มาต้องลองชิมข้าวมันไก่ก่อนนะคะ เพราะเป็นร้านข้าวมันไก่ เราก็จะต้องชิมข้าวก่อนค่ะ เพราะว่าสีสันแบบนี้คือ น่ากินมากๆเลย กินเลยค่ะ อืม อืม นุ่มแต่ยังแบบเรียงเม็ดสวยอยู่เลยนะคะ แล้วก็มีรสชาติค่ะทุกคน หอมมีรสชาติแต่ไม่เค็มมากอ่ะ อร่อยเลยค่ะ แล้วก็กินกับไก่เลยนะ ยังไม่จิ้ม ยังไม่จิ้ม อยากรู้ว่า นี่ค่ะ เป็นยังไงนะคะ ชิม อืม อื้อหือ อืม น้ำซุป อืม ทุกคนจะบอกว่าไก่นิ่มมาก นิ่มแล้วแบบแบบว่านุ่ม นุ่มนิ่มแต่แบบว่าไม่ได้เละนะคะ แล้วก็หอม โอ้ยไก่หอม โอ้โห ไก่ร้านนี้อร่อย หรือว่าเป็นเฉพาะที่ชิ้นที่โมกินหรือเปล่า เดี๋ยวลองกินอีกชิ้นหนึ่งนะคะ อืม ต้องลองซ้ำค่ะ น้ำจิ้มเขาน่ากินมาก อืม อืม
เหลือไก่กล่องเดียวเราแม่
น้ำจิ้มออกรสชาติหวานเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีความหอมเต้าเจี้ยวค่ะ แล้วก็พริกค่ะ พริกแบบสดๆเลย เดี๋ยวโมจะแอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ๆแอบหยิบน้ำจิ้มซีฟู้ดของไก่อบ โมชอบกินข้าวมันไก่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ร้านนี้เขามีอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ ขอได้นะทุกคน เนี่ย อืม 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 น้ำซุปนะคะ มีความหอมนัวไม่เค็มค่ะ กลมกล่อม อร่อยเลย แล้วก็น้ำซุปของเขาใสด้วย อืม ค่ะ ต่อไปเรามากินข้าวไก่อบกันนะคะทุกคน ให้กันมาแบบว่าเป็นน่องติดสะโพก ให้กันมาทั้งน่องเลยนะคะ ทั้งสะโพกทั้งน่องอะไรสักอย่างนะคะ
สะโพกอันนี้
ขอชิมไก่ล้วนๆก่อนเลยนะคะ อันนี้คืออันที่ขายดีเลยนะคะของร้านนะ
พอได้ไหมครับ
อืม
ได้เยอะ
อร่อยค่ะ อืม อืม ไก่อบของเขานะคะ นุ่มมาก นุ่มอีกแล้วทุกคน แล้วก็จะมีความหอมขึ้นมาค่ะ เหมือนเป็นกลิ่นหอมของพริกไทยสามเกลออะ พริกไทยกระเทียมรากผักชี ใช่พริกไทยกระเทียมรากผักชีไหมคะ
ครับ
ไหน อ๋อ ว่าแล้ว อร่อยค่ะทุกคน แล้วก็ไม่หวานอะ ไม่หวานมากอะไรเงี้ย ทำให้เราแบบเวลาทานแล้วไม่เลี่ยนนะคะ อร่อย
ข้าวสวย
ที่จริงกินข้าวสวยนะ แต่โมอ่ะขอสั่งแบบว่าเป็นข้าว ข้าว ข้าวมัน น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ราดไปเลย กินแล้วนะคะ
อันนี้ก็ได้
อืม
เอาแล้ว ขึ้นแล้ว
อืม
ไก่ที่ยูทูบ
อืม
เออแค่ไหนไก่ทอดอันเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ยแค่เอาน้ำจิ้ม เอ่อ
อร่อยสมกับล่ำลือ อ่ะขอบอกเลยว่าถ้ากินกับข้าวสวยจะอร่อยกว่านี้ เพราะว่าข้าวมันคือมันจะ มัน ถ้าข้าวสวยจะอร่อยกว่านี้ อืม อืม คือไม่ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มก็ได้อร่อยแล้วอ่ะ อืม อืม
แจกน้ำให้พี่เขา วิ่งมาเหนื่อย
อืม แกฟูดมาอีกแล้วเหรอ โน่นน้องเขารีบเอาน้ำไปให้เลยแม็กดูดิ แม็กดูดิ ดูดิ น้องเจ้าของร้านรีบเอาน้ำวิ่งไปให้พี่แก๊ปฟูดเลยนะเขาบอกว่าแกกลัวแก๊ปฟูดเหนื่อยดูดิ เขาน่ารักมากเลยอ่ะ กินต่อ อือหือ
หนึ่งศูนย์เจ็ดข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่กรอบ
อืม
โอเค
อืม ต่อไปเรามากินข้าวมันไก่ทอดกันนะคะอันนี้ก็เป็น signature ของทางร้านเลยค่ะขายดีสุดเลยเด็กๆชอบกินนะคะเดี๋ยวเราจะมากินไก่เปล่าๆกันนะคะ แค่แบบว่าตัดก็รู้แล้วว่านุ่มอ่ะกรอบนอกนุ่มในแน่ๆอืม
ร้อน
ร้อนเขาทอดมาใหม่ๆเลย อร่อย นี่ค่ะ อืม อืม
ครับ
กรอบพอดีแบบกรอบส่วนหนังอ่ะอร่อย ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยนะเอาจริง
น้ำจิ้มไก่ครับ
อืม อืม
เอาหมูตรงนี้ใช่ไหม ล้างแล้ว
สูตรเดิมนะคะโมก็จะชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องมา นี่ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยค่ะ
หมูเดียว
อืม อืม อืมเข้ากันเนาะ <chuckles> อืมน้ำซุป ทานร้อนๆอร่อย ใส่พริกไทยหน่อยหนึ่งนะคะเนี่ยเขาใส่พริกไทยมาอร่อยหอม อืม โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย มาลองร้านนี้เด็ด